วันที่ 8 ธันวาคม 2566 ท่านธีทัศน์คำยิ่ง รองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี เปิดการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 ระดับศูนย์ทุ่งสนเข็ก ณ โรงเรียนบ้านเหล่าย่า การจัดงานในครั้งนี้ เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความสามารถตามศักยภาพ ครูผู้สอนได้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อพัฒนาตนเอง และหน้าที่ที่รับผิดชอบ และเพื่อคัดเลือกตัวแทนนักเรียน เข้าร่วมการแข่งขันในระดับเขตพื้นที่การศึกษา กิจกรรมในครั้งนี้ ประกอบด้วย การแข่งขันทักษะด้านวิชาการ 9 กลุ่มสาระ อาทิเช่น ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ นักบินน้อยสพฐ สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม สุขศึกษาและพละศึกษา ศิลปะทัศนศิลป์ดนตรีและนาฏศิลป์ การงานอาชีพและเทคโนโลยี คอมพิวเตอร์และหุ่นยนต์สพฐ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และการศึกษาพิเศษ ตั้งแต่ระดับปฐมวัย ประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้น